ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนหน่วยที่ 1 ชั่วโมงที่
สอง
4 เนาะ การเขียนโปรแกรมภาษา Java ด้วยคำสั่ง while ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนเปิดอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนาะ เปิดคอมนะคะ ถ้าใครไม่มีคอมก็เปิดในโทรศัพท์ได้นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าโทรศัพท์เรียบร้อยหรือคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ตามครูเนาะ เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ นักเรียนทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ใช่ไหมคะ หน้าตาก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมลูก ที่ของครูนะคะที่เป็นรูปพื้นหลังเนี่ยเพราะว่าครูล็อกอินเนาะ สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปภาพ ขั้นตอนต่อมาให้นักเรียนนะคะ เขียนว่า microbit microbit M I C R O B I T เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนักเรียนพิมพ์กด enter เนาะ กด enter เสร็จแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยนักเรียนเห็นไหมคะเว็บไซต์อันแรกเลยนะคะ makecode.microbit.org ให้นักเรียนคลิกลิงก์นี้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์นี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะกดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครูขอกดเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อความเข้าใจของหนู แต่ถ้าเกิดหนูเห็นภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ก็ฝึกฝนไปครูขอกดแบบนี้แล้วกัน จะได้แบบถ้าเกิดใครมีปัญหาในการเรียนในผ่านโทรศัพท์มือถือจะได้เข้าใจตรงตามครูเนาะ เมื่อนักเรียนกดเข้าเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมลูก นักเรียนก็ไปตรงที่ My Project My Project นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ คลิกไปที่ New Project เนาะจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเขาจะบอกว่าให้คุณสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา โดยใช้ชื่อ คุณจะตั้งชื่อว่าอะไร ของครูตั้งคำว่า ทดสอบ ทดสอบนะคะ ทดสอบ จากนั้นกดสร้างเลยค่ะ create เนาะ เมื่อนักเรียนนะคะ กดสร้างเสร็จแล้วมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ อันนี้คือโปรแกรมอะไร เป็นโปรแกรม Microbit สำหรับการเขียนโค้ดโดยการผ่านเลยคะ แสดงทางหน้าจอไฟ LED เนาะ ไฟ LED นี้นะคะ หน้าต่างนี้นะคะ เป็นบอร์ดจำลอง ซึ่งมีอะไรบ้าง ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ หน้าที่หนูเห็นอยู่คือบอร์ดจำลองเนาะ ตรงนี้เป็นปุ่ม A ปุ่ม B เอาไว้สำหรับกดการทำงาน ต่อมาช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เป็นอะไร เป็นไฟ LED ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 25 หลอด แสดงอะไร แสดงค่าที่เราเขียนโปรแกรมไปนะคะคำสั่งต่อมาตรงนี้เนาะ เป็นคำสั่งเล่นครูขออนุญาตซูมนะคะ เป็นคำสั่ง stop เล่น ก็คือหยุดแล้วก็เล่น อันนี้เป็น refresh เต่าทองก็แสดงให้มันช้าหน่อย หรืออาจจะมีบางคนเป็นรูปหอยทากก็คือ slow นั่นเอง เสียงก็คือเล่นเสียง ส่วนอันนี้ย่อขยายหน้าจอ เดี๋ยวครูขออนุญาตย่อขยายหน้าจอ จากนั้นมาดูแถบเมนูนะคะ แถบเมนูนี้คืออะไร มันจะมีคำสั่งหลายๆคำสั่ง อย่างเช่น Basic จะมี Show Number Show LED Show Icon Show ข้อความเนาะ Show String Clear Screen แล้วก็ Forever ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเนาะ ต่อมา Input ก็จะมีการอะไรคะ Input ปุ่ม A ปุ่ม B Input ปุ่ม A ปุ่ม B ต่อมานะคะ มีการกดสั่นด้วย กดสั่น กดเคลื่อนไหวต่างๆเดี๋ยวเรามาดูนี่ มีการเช็ค มีการอะไรคะ โลโก้ up แบบดันขึ้นดันลงเนาะมีอะไรอีก เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นคำสั่งต่างๆนะคะ ในการรับค่าข้อมูลไป มอ อันนี้ครูยังไม่สอนเนาะ มันยาก เรามาดู Music ก่อน Music ก็คือดนตรีต่างๆ เราจะใครมีพื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับพวกเปียโนเนาะ หรือดนตรีต่างๆ ก็สามารถแต่งเป็นเพลงได้ เล LED อันนี้เป็นค่าไฟเนาะ แกน x แกน y ต่อมานะคะ คือ loop loop คืออะไร การเล่นวนดู while วันนี้ครูจะมาสอนคำสั่ง while เนาะ คำสั่ง while คือการทำซ้ำนั่นเอง แต่ครูใช้เป็นภาษา Java อย่างที่เห็นอยู่เนี่ย มันเป็นบล็อกเนาะ ซึ่งมันจะง่ายในการเรียน logic คืออะไร อันนี้ครูยังไม่เจาะลึกอะไรมากนะคะ อันนี้คือคำสั่งต่างๆ ต่อมาที่เราเห็นกันอยู่นี่นะคะ คืออะไร คือบล็อกเนาะ บล็อกคำสั่ง ซึ่งมันจะง่ายต่อการเรียน เราแค่อะไรคะ แค่รู้ว่าบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยมีหน้าที่อะไร เท่านั้นพอ ส่วนอันนี้นะคะ หนูเห็นแถบข้างบนไหมคะ JavaScript นักเรียนก็คลิกไปที่ JavaScript เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นอะไร เป็นโค้ดภาษา JavaScript นั่นเอง ขั้นตอนต่อมานะคะ ครูจะให้พวกเราดูคลิปวิดีโอ นักเรียนสามารถเปิดขึ้นมา พิมพ์เข้าไปที่ YouTube แล้วศึกษาเพิ่มเติมได้ เขียนไปว่า Microbit เนาะ เมื่อนักเรียนเข้าไปที่ Microbit ปุ๊บนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกว่า Microbit ทำอะไรได้บ้าง แล้วให้นักเรียนทุกคนดูพร้อมกันเนาะ อันนี้โฆษณากดข้าม เมื่อนักเรียนดูจบแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูให้ดูว่า Microbit มีหน้าที่อะไรเนาะ จากนั้นนะคะทุกคนมาที่หน้าเดิมเนาะ มาที่หน้าเดิม วิธีการทำนะคะ ทำยังไง สิ่งแรกเลยครูจะมาสอนพื้นฐานก่อนเนาะ พื้นฐานในการทำ นักเรียนคลิกให้มันเป็น on start พอนักเรียนคลิก on start ปุ๊บ คืออะไร เมื่อกดเล่นนะ เราไปที่ Basic เนาะ ให้นักเรียนไปเลือกที่ Basic เลือกคำว่า Show Number ลากมาวาง จากนั้นให้นักเรียนนะคะ ลองพิมพ์เลข 3 สิ พิมพ์เลข 3 จากนั้นนะคะ นักเรียนดูบอร์ดจำลองมันแสดงอะไรมา แสดงเลข 3 ใช่ไหม ขั้นตอนต่อมา นักเรียนลองโชว์ LED สิคะ โชว์ LED ใช่ไหมคะ LED นี้คืออะไร นักเรียนสามารถทำเป็นไฟได้ว่านักเรียนจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ ของครูเอารูปอะไรดีเนี่ย รูปยิ้มแล้วกัน ครูทำเป็นรูปยิ้ม มันจะยิ้มให้ครูไหมเนี่ย เอาไม่ยิ้มอ่ะ รูปยิ้มและ ของครูทำเป็นรูปยิ้ม เดี๋ยวมันก็จะเล่นเห็นไหมคะนักเรียน ต่อมา เราเอาเป็นไอคอนมั่ง ไอคอน อันนี้เป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ มันมีหลายรูปเลย นักเรียนสามารถเลือกรูปที่นักเรียนชอบก็ได้ ถ้าเกิดนักเรียนเลือกแล้วนะคะ ตามใจเนาะ ครูจะเลือกของครูครูจะเลือกเป็ดละกัน ครูจะเลือกรูปเป็ด เรามาดูกันว่ามันแสดงอะไร เห็นไหมคะ มันแสดงเป็นลำดับเป็ดเนาะ เรียงแสดงลำดับต่อกันมาเรื่อยๆ ไปที่ Basic ใหม่ Show String เป็นโชว์อะไรคะ ข้อความ นักเรียนก็พิมพ์ไปเลย ชื่อเล่น ของครูครูเพียวเนาะ ครูก็เอา PURE แล้วกัน เมื่อครูกดปุ๊บนะ เห็นไหม มันจะเล่นเป็นอะไรคะ แสดงเป็นข้อความให้ครูอัตโนมัติเลย หลังจากนั้นเมื่อเรารู้แล้วล่ะว่าวิธีการนะคะ on start เป็นยังไง ต่อมาเราลองไปที่ input นะคะนักเรียน และนักเรียนเห็นคำว่า on button A ไหม ให้นักเรียนทุกคนนะคะ กดไปที่ input แล้วก็ button A เนาะ พอมาจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ลากตรงเนี้ยค่ะ ตั้งแต่ show number 3 ลงมาตรงนี้ แล้วก็ลบ on start ออก นักเรียนสามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็กด duplicate ได้เนาะ ลบออกหรือ delete ถ้าเกิด duplicate เนี่ยเป็นการคัดลอก เห็นไหมคัดลอก แต่ถ้าเกิดคลิกขวา delete block ก็คือลบออก อันนี้คือวิธีการใช้งานนะคะ ต่อมาเมื่อกดปุ่ม A ใช่ไหม จะมีการแสดงแบบนี้ขึ้นมา ไหนลองกดปุ่ม A สิ ก็มีการแสดงแบบนี้มา ลองใหม่สิคะ ลองเป็น button ถ้าเกิดมันซ้ำกันมันจะเป็นเครื่องหมายที่แบบเป็นสีเหลืองๆเนาะ คือการซ้ำกันไม่สามารถเล่นได้ นักเรียนเปลี่ยนจาก A เป็นอะไร เป็น B ได้แล้ว เมื่อกดปุ่ม B ให้แสดงไอคอนรูปหัวใจดีกว่า ดูนะคะ กดปุ่ม B แสดงไอคอนรูปหัวใจ กดปุ่ม B สิ แสดงอะไร 3 ยิ้มแล้วก็เป็ดใช่ไหม แล้วก็ ชื่อ อันนี้คือคำสั่ง input button เนาะ เกี่ยวกับรับค่ากดปุ่ม A ปุ่ม B มีหลายอย่าง กด 2 ปุ่มพร้อมกันได้ไหม ได้เหมือนกัน นะคะ ถ้าเราตั้งเป็นปุ่ม 2 ปุ่มขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีบอร์ดจำลองสำหรับทดสอบเนาะ เด้งขึ้นมาอีกปุ่ม แล้วก็กด จากนั้นไม่พอ ขั้นตอนต่อมานักเรียนที่เราเห็นวิดีโอใช่ไหม วิดีโอในการใช้งาน มันจะมีการทำกีตาร์เนาะที่มันใช้เช็ค แล้วก็กดตัวนี้นะคะ on check on check คืออะไร on check ก็คือการเขย่าเนาะ เขย่า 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 และให้เกิดข้อความขึ้นมา อ่ะ ของครู ครูจะโชว์ ข้อความคำว่า ฮัลโหล เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะคะ สิ่งแรกเลย ไหนลองกดปุ่ม A สิ กดปุ่ม A กดปุ่ม A ก็จะมีเลข 3 มียิ้ม มีชื่อ มีเป็ดใช่ไหม ลองกดปุ่ม B สิ กลุ่ม B ถ้าเกิด มันเขย่าเนี่ย มันจะเป็นฮัลโหลตลอดนักเรียน เพราะมันมีการเคลื่อนไหว ลองใหม่นะ เขย่า เขย่าสิ เห็นไหม มาแล้ว ลองอยู่เฉยๆสิ อยู่เฉยๆ กดปุ่ม B ลองกด มันจะแสดงข้อความมาเนาะ อ๋อ ปุ่ม B มันไม่แสดงเพราะว่าครูไม่ได้มีคำสั่งปุ่ม B นี่หว่า เอาใหม่ เอาใหม่ ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ กดปุ่ม A ถ้าปุ่ม A ก็จะเป็น 3เป็น 3 เป็นยิ้ม เป็นเป็ด แล้วก็มีชื่อเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรคะ A บวก B ก็เป็นรูปหัวใจ แต่ถ้าเกิดเป็นสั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 นเห็นไหมเป็นข้อความ อันนี้ครูก็ บอกวิธีการเบื้องต้น วันนี้ครูมาสอนอะไร ให้นักเรียนทุกคนกดลบออกเนาะ วันนี้ครูจะมาสอนพวกหนูทำเกม เกมชื่อว่าเกมเป่ายิงฉุบเนาะ คำว่าเกมเป่ายิงฉุบนี่ก็คือจะมีการสั่งซ้ำ แล้ว ใช้คำสั่งคือ while นั่นเอง วันนี้ครูมาสอนเรื่อง while ครูก็ต้องสอน while นักเรียนทุกคนนะคะ ทำตามครูเนาะ สิ่งแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนไปที่ Input เมื่อนักเรียนไปที่ Input เสร็จแล้วนะคะ เลือกคำสั่ง on button A ลากมาวางเนาะ พอนักเรียนลากมาวางเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาให้นักเรียนไปที่ loop loop ก็คือการทำซ้ำ ให้เลือกคำสั่ง do while while do เนาะ เลือกมาปุ๊บ นักเรียนลากมาวาง นักเรียนได้แบบครูหรือยังคะ ถ้าเกิดครูสอนเร็วไป นักเรียนสามารถกด stop หรือกดดูซ้ำหลายๆรอบได้นะคะ พอนักเรียนนะคะ กดตามที่ครูเลือกเสร็จแล้วนะ ให้คำสั่งต่อไปนะคะ คือให้นักเรียนกดคำสั่งไปที่ loop เนาะ แล้วก็ replay วาง คำสั่งนี้เป็นคำสั่งอะไร ก็คือให้ทำซ้ำกี่รอบ อันนี้ทำซ้ำ4รอบ ทำซ้ำ4รอบ แต่ครูให้เป็นแค่2รอบพอ เขียนเลข2 เมื่อนักเรียนทำตามเสร็จที่ครูพูดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปที่ show LED show LED คืออะไร ไปที่ basic เนาะ แล้วก็ show LED ลากลงมา วางใส่ในช่องนี้ จากนั้นเป่ายิงฉุบนี่มันมีอะไรบ้าง มันมีกรรไกร ค้อนกระดาษใช่ไหม สิ่งแรกเลยให้เราวาดกรรไกร ดูซิกรรไกรจะเป็นรูปอะไร ของครู ครูจะวาดแบบนี้นะ มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยเนาะ กรรไกรของครูสวยไหมนักเรียน อันนี้ก็คือเป็นกรรไกร ไหนดูสิ่งนี้สิ เอานี้ค่ะ อันนี้คือเป็นกรรไกรของครู ต่อมาค้อน ค้อนไปเหมือนเดิม ไปที่เบสิก แล้วก็โชว์ LED ลากมาวาง ค้อนทำยังไง ค้อนของครู เป็นรูปไข่แล้วกัน ค้อน ต่อมานะคะ กรรไกรค้อนกระดาษ ไปเหมือนเดิม ไปที่อะไรคะ เบสิก แล้วก็โชว์ LED เนาะ แล้วก็ลากมาต่อ ต่อมานะคะ ให้เราเขียน เราทำเป็นรูปกระดาษเนาะ ครูขออนุญาตทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ อันนี้คือกรรไกรค้อนกระดาษของครูเนาะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา ให้นักเรียนเลือกคำสั่ง ลด เอาใหม่นะคะ แป๊บนึงขออนุญาตดูก่อน ขั้นตอนต่อมานะคะ นักเรียนดูคำสั่งเนาะ เดี๋ยวครูจะขอหาคำสั่งอันหนึ่งก่อน เพราะว่า ครู หาไม่ค่อย เห็นเลย สายตาครูไม่ค่อยดี ไปคำสั่ง not อะค่ะนักเรียน ไปคำสั่ง not ใช่ไหม มันจะมี logic เหรอ เจอแล้ว ไปที่ logic นะคะนักเรียน แล้วเสร็จแล้วไปคำว่า not และจากนั้นนะคะ do while ใช่ไหมคะ อันนี้จริงเนาะ เราก็เขียนคำว่าไม่แล้วกัน ถ้าไม่ ให้กดปุ่ม A กดปุ่ม A ไปที่ input นะคะ แล้วไปที่ button ลากมาวาง พอนักเรียนลากมาวางเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเขาบอกเมื่อกดปุ่ม A มันจะเล่น กรรไกร